สวัสดีครับพี่น้อง ข้างทางครับ มีตัวตอมดอกคอมมิวนิสต์อยู่ครับ มาได้นานแล้วครับ เล็งดูสักพักหนึ่ง บินข้ามทางครับ มาได้ 10 นาที ดอกคอมมิวนิสต์ ดอกมันเริ่มเหลือน้อยแล้วครับ ไม่รู้จะมีน้ำหวานหรือเปล่า ถ้าน้ำหวานก็ได้ดอกยาครับ หวาน เดี๋ยวดูดอกคอมมิวนิสต์กันครับ ดอกคอมมิวนิสต์ ลมค่อยจะมาครับ มองยาก บินข้ามทางนี่แหละครับ มีตัวเขาตรงนี้ครับ ต้นยูคานี่ครับ โคนยูคาหรือเปล่า นานๆจะเขาเอ่ยเขาละ แวบแวบ เขาละ เขาต้องปลายนิ้วเลยครับ เดี๋ยวจะอ้อมไปครับยังลึก ร่องน้ำครับ ไปครับอ้อมไปทางนู้น อ้อมมาแล้วครับ ก้อนนี้หรือเปล่าหรือว่าก้อนนี้ ดูเลย ค่อยๆครับ สองก้อนนี่แหละ อยู่ก้อนนั่น ก้อนไหนวะ อ้าวลืมกอใหม่เฉยเลย หรือว่าก้อนนี่ สองก้อนนี่แหละอันนี้ กับอันนี้ อยู่โคนนั่นแหละต้องอยู่โคนอยู่คานั่นแหละ ไหนล่ะ ไปก้อนนี่หรือเปล่า โอ้นี่แหละ รังไม่ใหญ่ นี่ครับ แล้วลองดูลมควันดูเลย ทำครบสักครู่ครับ โอเค ลุยเลย อุ้ย ใหม่หรือเปล่า โอ้ยแน่นอย่างนี้เลย ใหม่ครับน้ำน้อยนึงขอน้ำครับพี่น้อง โอ้โห ว่าได้น้ำอยู่ เอาปาดเลยครับ โอเค ขอน้ำครับ ยา เดียวไม่ถนัดเลย ปาด โอเคได้มาแล้วไปครับออก อ้าวผึ่งยังอยู่ครับพี่น้อง อ้าววันนั้นตามมาก็ เห็นรอยเขาเอาก็คิดว่าผึ่ง เขาเอาแล้วนี่ครับ ที่ไหนได้เป็น แสดงว่าจับ3 ทีเลยครับ คนนี่ มาใหม่ครับวันนั้นเป็นผึ่งมาใหม่ครับ นี่ครับจะให้ดูรอย นี่ครั้งแรกครับ ครั้งแรกคนละสีจะออกดำแล้ว นี่ครั้งแรก นี่ครั้งสองขาวแล้ว จับโคนเก่า ถ้างั้นรังก็สวยแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวทำครบอีกสักครู่ โอเคครบควนเรียบร้อย โอ้โห จับสามรอบเลย ผึ้งต้นนี่คอนนี่ เราก็นึกว่าแต่ผึ้งเขาเอาแล้วยังไม่ย้าย ครบจุดเรียบร้อยแล้วครับ ไปแล้วคอนไปแล้ว อ้าว ลมพัดหาย เอาแล้ว เอาแล้ว โอเค ปีนเลย อ๋อ รังเต็มพอดี มะนาว อ้าว มะนาวได้อยู่ สวยๆ เลย รังเต็ม ว้าว มะนาว ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จับสามรอบเลย คอนนี้ โอเคครับ ตั้งกล้องครับพี่น้อง อีกสักครู่ โอเค ลุยเลย ถุงใหม่ครับพี่น้อง หมึกถุงใหม่ สวยสวย ทั้งรังทั้งน้ำ อ้าว ใจเย็นใจเย็น นั่งอุ้มเลย เกสร นี่ครับ สีส้มๆครับเกสรเนี่ย ดอกอะไรไม่รู้ครับ วางไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน ไม่ค่อยถนัดเลย กลัวผู้ชมไม่เห็น ไม่ค่อยถนัดเลย โอเค สวยเลย อ๋อ สวยครับ ว้าว ลงครับ ไปครับ สวยเลย ยังไม่ทันออกถึงรถเลยครับ <laughs> โลก เดินยากครับกลัวรังผึ้งเละ เห็นมิมครับ น้ำอูมดีครับ รอชมด้านล่างก็ได้ครับ โอเคครับ มาแล้ว น้ำ โอ้โห นานเลย พอได้น้ำอยู่ครับ ไปครับ อยู่นานเลย อ๋อครับ ให้ดูมิมรังนี่ครับพี่น้อง เขามารอบสอง โอ้โห น้ำ โอ้โห โป๊ด โอ้โห เกือบขวดครับนี่ ป๊อด ไปครับ ออก โอเคครับพี่น้อง หันหน้ากลับบ้านแล้ว มิมสี่หรือห้ารัง มิมห้ารังครับ มิมห้ารัง น้ำยังใหญ่ครับ น้ำใหญ่ ผึ้งครับ คิดว่าไม่อยู่เลยครับ รังนี่เกือบอด <laughs> โอ้โห จะเห็นคลิปอยู่แล้วครับ คลิปที่ตามตัวดอกสีส้มนี่แหละครับ วันนั้นลงคลิปไป คิดว่าผึ้งเขาตีแล้ว ผึ้งยังไม่ไปครับ รอยเขาตีสองครั้งเลยแหละครับ ผึ้งรังนี่ แสดงว่าไม่ผึ้งรังเก่าย้ายมาอยู่ หรือว่าผึ้งรังใหม่ย้ายมาอยู่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจครับ แต่รอยย้ายไปอะ ย้ายไปชัวร์ครับ ถ้าผึ้งยังไม่ย้ายจะทำรังผิดปกติครับ ไม่เต็มแผ่นขนาดนี้ ก็ยังดีที่เห็นตัวครับ เลยแวะเข้าไปดู 2 ขวดได้อยู่ หายากครับ ก้อนสวยๆ แบบนี้ <laughs> หลายวันแล้วไม่ได้ก้อนสวย พอครับพี่น้อง ผึ้งสอง อย่างหนึ่งไม่ต้องนับหรอก <laughs> มองยากครับ มันเป็นอยู่ในพุ่ม รังแรกน่ะ มันอยู่ในพุ่ม ต้องมองสองด้าน ด้านข้างกับด้านตรง ถึงจะรู้ว่าผึ้งอ่อน ก็จุดคบใส่เลย ก็เห็นมีน้ำก็ปาดเลย กลับบ้านครับพี่น้อง สองรัง มิมห้ารัง ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ครับ สวัสดีครับ